สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะเราก็มาตามต่อนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเลขเด่นเลขวิ่งนะคะเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดมีเซียนไหนนะคะเข้าบ้าง ค่ะเราก็สวัสดีค่ะนะคะตามต่อกันนะคะแนวทางนะคะสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่เก้านะคะตรงกับวันพุธนะคะว่ามีเซียนใดเนี่ยนะคะเขา หัวนี้บริสรุป เซียนใบนะคะก็เข้านะคะเขาเด่นหนึ่งโอเด่นหานะคะเข้าตัวรองตัวเจาะตัวกลับนะคะหนึ่งเจ็ด สูตรของวัวเฮงนะคะเด่นเจ็ดเด่นหนึ่งนะคะ ของ เซียนเป๊นะคะ ของเซียนใบโอ้ของเซียนใบเขาตัวกลับนะคะหนึ่งเจ็ด เพิ่นเด่นหารองหนึ่งนะคะของของเซียนใบนะคะเขาเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ของ สูตรหวยลาวนะคะได้เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะเขาตะเลขเด่นนะคะเด่นเจ็ด ผลที่ออกก็คือเจ็ดหนึ่งนะคะสามห้านะคะ เราก็มาดูแนวทางกันต่องวดนะคะ วันที่เก้าตรงกับวันพุธ เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ของเส้นเปนะคะเด่นบนห้าเด่นล่างเจ็ด งวดก่อนแอดให้เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะงวดวันที่เก้านี่เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งนะคะรูดหนึ่ง หกคู่เด่นนะคะคัดมาเน้นๆนะคะ ตัวนี้ชุดสามตัวนะคะห้าหนึ่งสองห้าสองเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ นี่ชุดสามตัว เด่นสุดๆนะคะหนึ่งสองและสองเจ็ด เด่นหนึ่งนะคะวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะคะงวดวันที่เก้านะคะตรงกับวันพุธ นะคะหนึ่ง หนึ่งสองนะคะหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองเจ็ดแปดเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะชุดสามตัวห้าหนึ่งสองห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็ ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะเหมือนเดิมนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเลขเด่นเลขวิ่งเลขล็อกกำลังวันนะคะเด่นหนึ่งวิ่งหนึ่ง รูดหนึ่งนะคะก็ รอดูนะคะเซียนเซียนนะคะเซียนเซียนจะให้เลขเด่นเลขวิ่งนะคะของเซียนปี เลขเด่นบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ